เรื่องอาถรรพ์ต้นโพ เสียงเลื่อยไฟฟ้าดังกระหึ่มไปทั่วผืนป่า โดยมีเจ้าสัวอำพล ผู้เป็นเจ้าของที่ดินคอยยืนดูห่างๆ พลางชื่นชมที่ดินที่อีกไม่นานจะถูกเนรมิตให้กลายเป็นรีสอร์ทท่ามกลางธรรมชาติที่เขียวขจี หากตัดต้นไม้บริเวณนี้จนหมด เขาจะสร้างบ้านพักหลังเล็กๆสัก10 หลังเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเช่าพัก เมื่อนึกถึงเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่จะหลั่งไหลเข้ากระเป๋าเป็นกอบเป็นกำ ก็ทำให้เจ้าสัวถึงกับยิ้มกริ่มออกมาอย่างพอใจ เร่งตัดกันหน่อยนะพวกมึง เจ้าสัวเอ่ยสั่งก่อนจะเดินกลับไปพักหลบแดดในเต็นท์ ทิ้งให้ชาวบ้านที่ถูกจ้างมาตัดต้นไม้ทำงานกันไป ต้นไม้น้อยใหญ่ถูกโค่นลงต้นแล้วต้นเล่าจนบริเวณป่าแทบจะราบลงเป็นหน้ากลอง แต่ยังคงเหลือต้นโพต้นใหญ่ประมาณ6 คนโอบ ที่แผ่กิ่งก้านขนาดใหญ่ โดยยังไม่มีใครกล้าตัด พี่ ต้นไทรต้นนี้เอายังไงดี แมนชายหนุ่มที่ถูกจ้างมาให้ตัดต้นไม้หันมาถามคนรู้จักที่กำลังขนท่อนไม้อย่างขยันขันแข็ง เขาจ้างมาตัดเองก็ตัดสิวะตัดให้เตียนทั้งหมดนั่นแหละ แมนพยักหน้าก่อนจะหันไปคว้าเลื่อยไฟฟ้าแต่มีเสียงปริศนาเสียงหนึ่งดังขัดขึ้นเสียก่อน มึงจะตัดต้นโพมึงทำพิธีขอขมารุกขเทวดาแล้วหรือยังวะ แมนหันไปมองก็พบว่าเป็นเสียงของลุงพล ลุงเขยของเขานั่นเอง ขอขมาอะไรเสียเวลามึงรีบๆตัดให้เสร็จซะ เจ้าสัวอำพลเดินออกมาจากเต็นท์แล้วส่งเสียงฮึดฮัดอย่างไม่พอใจ เขาอยากให้รีสอร์ทเสร็จไวๆโดยไม่อยากมีอะไรมาทำให้กิจการของเขาล่าช้า เพราะนั่นจะทำให้เม็ดเงินจำนวนมหาศาล จะหลุดลอยหายไปด้วย แต่ท่านครับพวกเราเชื่อกันว่าในต้นไม้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ต้นไม้ต้นนี้มีอายุนับร้อยปีก่อนที่เราจะตัดเราจึงต้องขอขมารุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้เพื่อไม่ให้ท่านโกรธ ลุงพลเอ่ยค้านทำเอาเจ้าสัวถึงกับเลือดขึ้นหน้าถมน้ำลายใส่ก่อนที่จะชี้นิ้วด่ากราดด้วยความโมโห กูสั่งให้พวกมึงทำอะไรก็ทำถ้าไม่ทำก็ออกไป ด่าเสร็จเจ้าสัวอำพลก็เดินจากไป แมนกับลุงพลไม่มีทางเลือก จึงก้มหน้าก้มตาหยิบเลื่อยขึ้นมาเลื่อยต้นไม้โดยมีชาวบ้านคนอื่นๆเข้ามาช่วยอีกแรง เสียงเลื่อยไฟฟ้าดังขึ้นอีกครั้ง แต่เมื่อแมนกำลังจะใช้ใบเลื่อยวงเดือนเข้าไปใกล้ลำต้นของต้นโพ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงามานับศตวรรษ แต่จู่ๆมันก็หยุดทำงานลง ควันสีเทาปนกลิ่นไหม้ลอยออกจากเลื่อยไฟฟ้าทันที ทุกคนเริ่มรับรู้ได้ถึงสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีนัก แต่พวกเขารับค่าจ้างจากเจ้าสัวมาแล้วจึงต้องทำงานให้เสร็จ แมนตัดสินใจโยนเลื่อยไฟฟ้าทิ้งไปแล้วหันไปหยิบขวานมาจามต้นไม้แทน ปักปึกปักปึกปัก เสียงขวานจามลงไปบนเนื้อไม้ดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ดูเหมือนต้นโพต้นนี้จะแข็งแรงมากจนต้องใช้แรงผู้ชายนับสิบคนมาช่วยกันโค่น ปักปึกปักปึกปัก แมนออกแรงให้มากขึ้นแต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อขวานที่อยู่ในมือของแมนกลับลื่นแล้วหลุดออกจากมือของเขา ปลายด้ามขวานกระเด็นไปจามเข้าที่ขาของลุงพล ที่กำลังตัดต้นไม้อยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างพอดิบพอดี ชิบหายแล้ว แมนรีบพุ่งเข้าไปหาลุงพลด้วยความตกใจ ผมขอโทษนะลุงผมไม่ได้ตั้งใจ แมนเอ่ยละล้ำละลักพลางมองขวานด้ามโตที่ปักเข้าเส้นเลือดใหญ่ของลุงพลก่อนจะตัดสินใจดึงขวานออก ส่งผลให้เลือดไหลทะลักออกจากบาดแผลราวกับท่อประปาแตก ชาวบ้านที่มาช่วยตัดต้นไม้ต่างพากันแตกตื่นในขณะที่ลุงพลก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นจนเจ้าของที่ดินต้องมาดู เมื่อเห็นว่าลูกจ้างของตัวเองได้รับบาดเจ็บจึงตะโกนบอกให้คนช่วยพาไปส่งโรงพยาบาล ไปเอารถออกแล้วรีบพามันไปหาหมอเร็วเข้า เจ้าสัวเอ่ยปากสั่งคนงานจึงรีบเอารถยนต์ออกมาแล้วช่วยกันแบกร่างของลุงพลที่มีเลือดอาบไปทั้งร่างขึ้นรถทันที เจ้าสัวอำพล มองตามรถไปด้วยความระทึกใจ หากมีคนงานเป็นอะไรไป คงเป็นเรื่องไม่ดีแล้วคงต้องทำบุญครั้งใหญ่เป็นแน่ แต่สิ่งที่เจ้าสัวไม่อยากให้เกิดขึ้นก็บังเกิดขึ้นจนได้ เพราะไม่นานก็มีคนมาบอกว่า ลุงพลเสียเลือดมากจนเสียชีวิตตั้งแต่ยังไม่ถึงโรงพยาบาลเสียด้วยซ้ำตกดึก เจ้าสัวเกิดอาการกระสับกระส่ายนอนไม่หลับจนต้องลุกเข้าห้องน้ำหลายครั้ง เขารู้สึกไม่สบายใจเรื่องลุงพลที่มาตายในที่ดินของเขา มันเป็นเหมือนสัญญาณบางอย่างที่ดูไม่ค่อยจะดีนัก ยิ่งคิดมากก็ยิ่งทำให้เขาไม่อยากทำรีสอร์ทต่อ แต่ในเมื่อเขาลงทุนกับมันไปมากแล้ว แถมยังมีหุ้นส่วนอื่นๆที่สนใจจะลงทุนกับเขาอีก เขาจึงไม่อยากปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป จึงจำใจทำต่อให้เสร็จ เจ้าสัวพยายามข่มตาให้หลับอีกครั้ง แต่บรรยากาศรอบข้างกลับค่อยๆลดอุณหภูมิลงอย่างต่อเนื่อง เขาเริ่มรับรู้ได้ถึงความผิดปกติที่แผ่ปกคลุมไปทั่วท้องในตอนนี้ เสียงสายลมดังขึ้นอย่างรุนแรง คล้ายเสียงกรีดร้องของใครสักคน เจ้าสัวชะเง้อดูนอกหน้าต่าง สังเกตเห็นเป็นเมฆสีดำทมิฬลอยต่ำลงมาบ่งบอกว่าพายุกำลังจะเข้า ตำแหน่งหน้าต่างของห้องเขาจะหันหน้าเข้าหาต้นโพพอดี เพียงแค่เขามองออกไปข้างนอกหน้าต่าง ก็จะเห็นต้นโพต้นใหญ่ที่ยืนเด่นตระหง่านอยู่ท่ามกลางความมืดมิด มองดูแล้วคล้ายปีศาจที่กำลังจ้องมองมาที่เขา จนเขาต้องรีบหันหลังแล้วเดินกลับมาที่เตียง พวกเราเชื่อกันว่าในต้นไม้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ ต้นไม้ต้นนี้มีอายุนับร้อยปี ก่อนที่เราจะตัด เราจึงต้องขอขมารุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ เพื่อไม่ให้ท่านโกรธ จู่ๆคำพูดของลุงพลก็ดังเข้ามาในหัว เจ้าสัวส่ายศีรษะไปมาเพื่อไล่เอาความคิดออก แล้วพยายามข่มตาหลับจนเขาผล็อยหลับไปในที่สุด เสียงลมดังขึ้นเรื่อยๆ ฝนเม็ดโตเริ่มโปรยปรายลงมาจนปลุกให้เจ้าสัวตื่น เขาลุกขึ้นออกจากเตียงอย่างงัวเงียเพื่อลุกไปปิดหน้าต่าง แต่แล้วสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบริเวณต้นโพ มีชาวบ้านมาจุดธูปบูชากันอย่างมากมาย ใต้ต้นโพตอนนี้คับคั่งไปด้วยผู้คนมากหน้าหลายตา มาทำอะไรกันวะ เจ้าสัวสบถออกมาก่อนจะรีบคว้าเสื้อคลุมแล้วเดินออกจากบ้านทันที เขาคิดว่าน่าจะมีคนปล่อยข่าวเรื่องลุงพลตายเพราะต้นโพ ชาวบ้านเลยพากันมาบูชาเพราะคิดว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเข้าไปใกล้เขาก็สังเกตเห็นคนสวมชุดสีขาวกำลังนั่งอยู่ตรงกลางราวกับคนเจ้าเข้าทรง แล้วมีชาวบ้านคนอื่นๆนั่งล้อมรอบ ยิ่งทำให้เขารู้สึกโกรธจนเลือดขึ้นหน้า เฮ้ย ใครอนุญาตให้พวกมึงเข้ามาในที่ดินของกู เจ้าสัวตะโกนพลางชี้หน้าด้วยความโกรธ แต่น่าแปลกที่ทุกคนกลับไม่สะทกสะท้านเลยสักนิด พวกเขายังคงนั่งนิ่ง เจ้าสัวจึงตัดสินใจเดินเข้าไปให้ใกล้มากขึ้น พวกมึงออกไปกันให้หมดเลยนะ เจ้าสัวตะโกนใส่ พลางกวาดสายตามองทุกคนที่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ แต่แล้วสายตาของเขาก็ไปสะดุดอยู่ที่คนคนหนึ่ง ที่เมื่อเพ่งมองดูดีๆชายคนนั้นมีรูปร่างหน้าตาคล้ายลุงพลที่เพิ่งตายไป เจ้าสัวขยี้ตาเพราะคิดว่าตัวเองอาจตาฝาด จึงตัดสินใจเข้าไปใกล้ๆ แต่แล้วเขาก็ต้องชะงักเมื่อจู่ๆร่างของชาวบ้านและชายสวมชุดขาวได้อันตรธานหายไปราวกับอากาศธาตุ เขาตัดสินใจจะหันหลังกลับ แต่ต้นไม้ทั้งต้นกลับสั่นไหวราวกับมีคนนับสิบคนขึ้นไปเขย่า จนรับรู้ได้ถึงอะไรบางอย่างที่หยดลงมาใส่ มันเป็นของเหลวที่มีกลิ่นคาวเหม็น จนเขาต้องเงยหน้าขึ้นมอง แต่แล้วภาพที่เห็นทำเอาเขาแทบจะหลุดกรีดออกมา เมื่อบนกิ่งไม้มีร่างของคนนับสิบเกาะอยู่ บางก็ห้อยศีรษะ บางก็นั่ง บางก็ยืน <laughs> ร่างที่ยืนอยู่เหนือศีรษะของเจ้าสัว แสยะยิ้มพลางส่งเสียงหัวเราะชวนขนหัวลุกออกมา เลือดสีข้นคลักจึงไหลออกมาจากปากลงมาเรื่อยๆ กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วจนเจ้าสัวแทบจะอาเจียนออกมา ไม่อยู่แล้วเว้ย เจ้าสัวรีบหันหลังแล้ววิ่งกลับเข้าไปในบ้านด้วยความกลัว พลางคิดว่าพรุ่งนี้เขาคงต้องทำอะไรกับต้นโพต้นนี้สักอย่างหนึ่ง พิธีบวงสรวงพลีกรรมขอขมาเริ่มต้นขึ้นในเช้าตรู่ ของคาวและของหวานถูกวางเรียงรายอยู่หน้าต้นโพต้นใหญ่ โดยมีพราหมณ์เป็นผู้ดำเนินพิธี เริ่มจากการเจิมต้นไม้ ประพรมน้ำมนต์และใช้ขวานจามรอบๆต้นไม้ โดยกฎของการทำพิธีนั้นจะต้องเตรียมคนและอุปกรณ์สำหรับตัดให้พร้อม และควรตัดไม่เกิน7 วัน เพราะมีความเชื่อว่าจะมีรุกขเทวดาอาจจะเข้ามาอยู่อาศัยที่ต้นไม้นั้นอีก เสียงเลื่อยไฟฟ้าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใบมีดของมันค่อยๆเฉือนเข้าเจาะเนื้อไม้ ใช้เวลาเพียงไม่นาน ต้นโพทั้งต้นก็ถูกโค่นลงโดยที่ไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น แต่ดูเหมือนเจ้าสัวจะยังไม่พอใจ เพราะนอกจากทำพิธีกรรมในช่วงเช้าเสร็จแล้วช่วงบ่ายเขายังให้หลวงพ่อมาทำพิธีพลีซึ่งเป็นการทำพิธีบอกกล่าวและสร้างศาลเพียงตาแล้วตัดกิ่งของต้นไม้ต้นนั้นเอาไปตั้งในศาลโดยหันทางปลายขึ้นเพื่อให้ลุกขเทวดาไปอาศัยอยู่ในศาลแทน ก่อนที่เจ้าสัวจะสั่งให้ลูกจ้างทำงานต่ออย่างสบายใจ พลางคิดต่อไปเขาคงประมาทเรื่องความเชื่อของชาวบ้านไม่ได้อีกเสียแล้ว